ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปทักทายกับ กฐินกองกฐินที่มา โอ้ย มันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เราเกือบจะสูสีนะแมตช์ที่2มั้ง เอาว่ะต้องตั้งสติก่อนตอนนี้ช่องแชทก็มาเยอะด้วย ตอนแรกเราแอบไงโอ้โหเกาะแตก ลุง เอาว่ะเฮ้ยทรงดีเอากำลังจะชมว่าทรงดี ทรงดีทรงดีทรงดีอยู่ทรงดีอยู่แบบเนี้ยมันต้องมาแล้ว อุ้ยง้างนานเกิน ถอยก่อน โอ้โหมันโยก เอาว่ะเกาะติดเกาะติดสถานการณ์ ทรงดีทรงดีโอ้โหจะทรงดีอยู่แล้ว ทรงดีจัดเลยตาเนี้ยต้องชนะแล้ว เฮ้ย ลุงโอ้โห เอาวะเอาวะเอาวะ อุ้ยเอาวะโอ้โหโอ้อะไรวะน่ะลุง โอ้โหหลบไม่ได้เอาวะสูสีอยู่สูสีอยู่ นี่ไงเคาน์เตอร์ไว้โอ้โหเคาน์เตอร์อุตส่าห์เคาน์เตอร์สวย โอ้โหเกาะแตกแล้วแหลกด้วย ได้อยู่ เอาวะเอาวะเฮ้ยสูงานสูแล้วงานสู เฮ้ย เอาว่างานสู งานสูสู โอ้ลุงเบา ลุงมันเหนื่อยว่ะลุงมันเหนื่อย งานสูเฮ้ยจับจังหวะเคาน์เตอร์ได้อยู่ โอ้ติดนัวเพลิน โอ้โหแล้วมันไม่ perfect โอ้ยลุง เอาว่ะ แนะนำให้ตีบอสเกาะแตกครับพลังงานหมดไม่เป็นไรยังตีต่อทันอ๋อเอาว่ะ โอ้โห ตางลางไม่ดีละ โอ้โหเกาะแตก โอ้เอาว่ะเลือดมันจะเหลือติ่งๆอยู่แล้วเอาหน่อยเว้ยเพื่อน เอาว่ะทรงดีทรงดีทรงดี อ๋อตาชาร์กเหรอ นี่ไง โอ้โหเอาว่ะทรงมาทรงมาทรงมาครับ อุ้ยอะไรวะเนี่ยแหลกเหรอเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆแล้ว เอาว่ะเอ้ยสวยแล้วสวยแล้วอาการไม่ดี เอาโอ้โหเต็มกราฟไส้ไหล น่ายิ้มนะโอเคครับ ตาชาร์กใช่ไหมตาชาร์กนี่คือปาวิทและเพื่อน เป๊ะเลย เห็นภาพ ไส้ไหลอีกแล้ว ไส้ มาอีกแล้วตาบเข้าไปไตเตย <laughs> ทะลักออกมาหมดแล้วโอ้โห ตรงเกือบดีว่ะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรา ต้องสู้เราอย่ายอมแพ้เฮ้ยใจเย็น เราต้องใจเย็น อย่าเข้ามา เออ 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 โอ้แล้วมันหลบไม่พ้นเราเฮ้ยนี่แน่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  เออเอาว่ะอย่างน้อยก็ 2-2 ก็ยังดีว่ะเฮ้ย ไปรอเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมชนะบอสแล้วเดี๋ยวรีบไปเลยครับคุณภาวิท เออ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 เอาคืนว่ะไม่ไงไอ้ลุงเอาว่ะตาเนี้ยมันต้องมาแล้ว ลุง เฮ้ยกันก่อนเลยเดี๋ยวลุงแม่งนัว โอ้โหเกาะแตก โอ้ยมันตกมันแล้ว เฮ้ยมันมีเชิงด้วยว่ะ เฮ้ยมันไม่ perfect อ่ะเออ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 เอาว่ะได้ว่ะได้ว่ะ เอออุ้ย stamina หมด โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอดทนหน่อยตอนนี้เราจะต้องชนะโอ้โหอะไรวะเนี่ยลุงโอ้ยลุงโอ้โหได้ครึ่งหลอด เอากลายเป็นกระถินแล้วเนี่ยริคาโดก็มากระถินนอนหงิกโอ้โหลุงตาที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยตาที่7แล้วใช่ไหมเดี๋ยวลบก่อน เอาเฮ้ยลุงไปไหนแล้วอ่ะ เอา เอา เอาซวยเลย ลุงไม่อยู่แล้ว เอาจบกันลุงไปดีดกีตาร์แล้วโอ้โห อดเลยทีนี้ งามไส้โอ้ แล้วเราจะไปซ้อมกับใครแล้วเนี่ยทีเนี้ย จบกัน